เทลงไป เป็นไงครับ สวัสดีครับพบกับผมไอ้เบิร์ด Channel นะครับวันนี้ นี่ครับวันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศสถานที่เป็น บริเวณกว้างๆนะครับ แถวบ้านใครไม่รู้นะ
มันนอก
มาก็จะมาวันนี้ก็จะมาตำส้มครับนี่ อยากกินอะไรที่มันแซ่บๆเอาวันนี้ เป็นตำรวมตำทะเล มีอะไรก็ใส่หมดอะคือแบบใส่หมดทุกอย่างอะ
มา
แล้วก็ วัตถุดิบก็มากมายวันนี้เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเราจะลงมือตำกันแล้ว แรกก็ใส่พริกลงไปเลย นี่ แล้วก็ตำ
พริกกันเหนียวนึบเลย
ก็พริกแห้งอะเหนียวหน่อย ต้องการความแซ่บ โอ้โห
แม่
เหนียว เทียมมา
ขอใช้อนุญาตใช้มือล้างมือแล้ว
เรียบร้อยต่อไป ปลาร้าน้ำตาล ใส่มา
หมดเลยนะ
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเด็น
วันนี้ก็บรรยากาศดีครับ เราก็มาทำกัน ข้างนอกพื้นที่เอาบรรยากาศ
อยู่บ้านนอกอยู่บ้านนอกค่ะ
ต่อไปปลาร้า
เดี๋ยวพุ่งฟีด
ปลาร้านี่เราก็ตำเยอะนะครับเราก็ต้องใส่ไปแซ่บๆใส่เยอะ
มันคืออะไรเอ่ย
อีกหน่อย โอเค
ไม่ต้องเหลือมาก
แล้วก็
ลืมมะเขือเทศแล้ว
ใส่ชุดเครื่องปรุงเครื่องเคียงลงไปมะเขือเทศ ผงนัวนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะครับผงนัวนิดหน่อยใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย
โอ้
นิดหน่อย
น้อยเสียนิดหน่อยนะมั้ง
ใส่มะเขือเทศเยอะๆผิวจะได้สวยๆ
แล้วก็ นี่ครับทีเด็ดของเรา นี่
เหมาะกับบรรยากาศบ้านๆ
ปูนาดองดองเองน้องผมเป็นคนดองนี่ อร่อย ปูนาดอง น้องคนดองเองนะครับ ดองไว้ประมาณปีนึงครับนี่แช่ตู้เย็น กินได้ ใส่ไปเลย ใส่เยอะ แซ่บเยอะ นี่
เฮ้ยมีไข่ด้วยอ่ะ
กล้ามเกิมใส่ไปเลยครับบิดใส่ลงไปเลย
พอแล้ว
ใส่3ตัวกำลังดี
เออใส่ตัวเมีย
ตัวใหญ่
ตัวไหนวะตัวเอ้ยตัวเมียสิตัวเมียเออ
ตัวเมียเนี่ยนะ อ๋อต้อง
เมื่อกี้ก็ตัวเมีย
นี่ก็ตัวเมียนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ นี่
เรียบร้อย
มันไข่
มะนาวมาครับ
อันนี้มะนาวปลูกเองหรือว่ามะนาวซื้อครับ
มะนาว
มะนาวปลูกเองครับ
ปลูกเอง
ข้างบ้านปลูกเมื่อกี้เด่นเข้ามา มาเลยครับ ตามกินเองครับก็ปรุงตามใจชอบรสชาติไหนเปรี้ยวหวาน เผ็ดร้อน ว่ากันไป บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านทุ่ง นะฮะ เดี๋ยวเรา
หอมกลิ่นมะนาว
มาเลย ขอมะนาวสักหน่อยนะแจ่มเลย
หอมมะนาว
รสชาติได้ มะนาวตก
มะนาวยังเป็นอยู่ครับ
ถ้าเป็นมะนาวตกนี่เอื้อมมือลงไป
ไม่หนักไม่หนัก
ผมบอกเลยครับ รสชาติแบบ นัวมาก เรื่องส้มตำนี่จริงๆของมัก น้ำยำเราไอ้น้ำส้มตำเราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะใส่เส้นครับ ว้า ใส่เส้น
แล้วก็
แล้วก็จะมีพวก
กุ้ง
รวมยำรวมครับตำรวมครับวันนี้
อันนี้เดี๋ยวใส่กุ้ง
ปรุงสด
สดลง
ใส่เลยครับใช้มือแล้วบ้านๆลูกทุ่งแล้วล้างแล้วเรียบร้อย
คนเลยคนเลย คนก่อน แป๊บนึง คน
นะครับ
อันนี้ค่
อันนี้ก็
อยค่อยๆคนนะ
หอยแครง
โอเคมันมีน้ำ
วันนี้ตำรวมแบบจัดหนักจัดเต็ม เปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกออกมาก็บรรยากาศชิลๆครับแล้วก็มาทำ อะไรกินกันนะครับ
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งคน แป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หอยแล้วต่อไป
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ไข่
มีไข่ด้วย ไข่อุ้มอุ้ม
ครกแทบแตกครับ
อันนี้ไปเก็บให้แม่
โอเค
อันนี้หัวกุ้งเสียดายมันก็กินได้เอาไปลวกแล้วก็เดี๋ยวเราเอาวางนี่เลยข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวเอา อะไรวะ
ส้มตำของเราราด
ส้มตำราดพอแล้วพอแล้วไม่ต้องคนไป
เรียบร้อย เรียบร้อย เราก็เทเลยครับ เทลงไป เป็นไงครับ ส้มตำทะเล น่ากินไหมครับ ไป เดี๋ยวเราก็มาจัดแต่งผักเผือกอะไรเราก็ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยครับตำรวมครับทุกอย่างรวมอยู่ในนี้หมดหมูหมึกกึ้ง ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงมือ
เฮ้ยมาลองมาเปิดพัดลมดิ
กินกัน ในครอบครัวนะฮะเป็นวันนี้เป็นวันครอบครัวนะครับ ตำแบบ จัดกันจัดเต็มเลย
ฮะ
ไป เริ่มกินกันแล้วครับเดี๋ยวให้พ่อแม่ชิมก่อนเลย รสชาติเป็นไง
เป็นไง
เอาเลยลงมือ
อร่อย
ไงอร่อยไหม เฮ้ยพูดดังๆที่แม่ยังไม่ได้กินเลย
อร่อยอร่อย
ยังไม่ได้กินเลย
ไป
ยังไม่ได้กินเลย
แล้วนะ
ไปเอาเราลงมือ
อร่อย
หนวดปลาหมึก
ใช่อร่อยอร่อย
เป็นไงครับ ในครอบครัว
อร่อยมากๆตำปูปลาแดก
ปู เอาปูปลาแดง
ปูปลาร้า
อร่อยเนี่ย
อร่อย
ใช้ได้
กินเย็นเลยเนี่ยสองคน ทำมันสั่นหัว
ไม่มีใครพูดอะไรนะครับ
กินอย่างเดียว
อร่อย
แคม
อร่อยมาก ตีแมวข้าว
ไปเสื้อแพ็คคู่เลย
แฝดสยาม
หอยแครง
ไม่ใช่แฝดสยามแฝดนรก แต่อร่อยนะ
โอ้โหลืมไม่อ้วนเลยนะแล้วให้อ้วนลงไปนะ
อือหือ
ฮะ
อืม ต้องกิน
น้ำเจ้าน้ำเนี่ย
กินกับผัก เอาน้ำราด กินข้าวเยอะๆแล้วก็
ขอให้กินเลยเท่ากับแม่ไอ้สองคนกินให้อิ่มเลย
ไอ้สามคนน่ะ
กินให้เต็มที่4 ปีมาเจอกันด้วย อันนี้ที่แม่แบ่งไว้ไหมเนี่ยกูลอง
เดี๋ยวบิดเสียงออก
ด่าเลยวะเขาเรียกด่าเลยวะเมื่อกี้
เขาเรียกบน
ไง
เขาเรียกบน
เราไม่รู้อะเนาะพูดภาษาแบบบ้านนอกบ้านนอกอ่ะ
เอาเขาหน่อย
กินผักก่อนเนี่ย มีฟันเคี้ยวแบบ
ไม่หนาวน้ำแช่ให้อ้วนเลย
กินผักก่อนมีฟันเคี้ยวป่ะน่ะ
จะอมอะ
ไหนเนี่ย คนนั้นมันจับกินนะ แล้วก็กินผักตาม
มือรวมเลย
เพราะผักเป็นตาม ยัดกินกว้าง
ขออะไรเงี้ยเนี่ย ขอแบบที่แบบ
ให้ตีอะ
ให้เห็นลิ้นไก่อ่ะ
ปลาหมึก นี่ต้องกินอย่างนี้นี่
กินยังไงกินยังไงกินให้ดูดิ
อ้าว ปลาหมึกเนี่ย
อื้อหือ
อร่อย อร่อยมาก
โอ้โห
ได้ เดี๋ยว มีมาม่า
หมดแล้วครับท่านผู้ชม อร่อย
อร่อยมาก
ตำถาดกินทั้งครอบครัว
กินจนล้นกระเพาะอ้วกไปแล้วหนึ่งราย
เดี๋ยวไปดูนี่ มีอ๋อแผลกลับมาแล้วครับดูโน่นครับกินจน อ้วกอะครับเราต้องหนีไปอ้วกอะดูดิดู <laughs> กินจนอ้วกอะดูดิโอ้โห
อร่อยอร่อย มาเผลอแป๊บเดียวขโมยลักไก่ไปกินเลย
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมพวกเราด้วยนะฮะ ก็ วันนี้
ขอตัวไปก่อน
ส้มตำถาดยักษ์ถาดใหญ่รวมมหารวมลงไปนั้นก็สุดยอดครับอร่อยทุกคนอิ่มกันมาก ก็ ฝาก
นี่ค่ะ
แม่พูดอะไรหน่อยดิให้แม่พูดอะไรหน่อยดิ
เกียงถาด
อร่อยมากๆ ติดตามกันเยอะๆนะคะ วันนี้อร่อยกินข้าว4
ฝากอะไร
จานน่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ฝากกดอะไร
ฝากกดอะไรวะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ โอ้ครบ
กดแล้วพ่อกดแล้ว
ก็กดไลค์
แล้วกดอะไรต่อ
กดตะไคร้
กดตะไคร้ กดตะไคร้ด้วยนะทุกคนกดตะไคร้
กดตะไคร้ให้เขาหน่อยนะ
กดตะไคร้
คลิปนี้เอาเท่าไหร่ดี
ให้อะไร ให้อะไร
ไปถึง
ขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยครับผม
ไม่ใช่ให้อะไร
ไม่พอ
ขอให้ผมทุกหวยแล้วกันครับ
ไม่ใช่
มาหนูขอ
พ่อกับแม่กดไลค์พ่อกด
อย่าลืมกดกระดิ่ง
ฝากตะไคร้
น้องเน่งน้องเน่ง ด้วยนะครับแต่ถ้าคลิปนี้ถึงเท่าไหร่ดี 2,000 วิวไหม
เฮ้
200 ไลค์
ตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่
ไม่รู้100 คน
เอาพันเดียวพันเดียวพอ
ขอให้คนดู 500 คน
เอาพันวิว เดี๋ยวเราจะมาตำแบบให้เผ็ดกว่านี้อีกนะครับให้สะใจคนนี้
พริกหมื่นเพชรอะ
ตามเลยตำพริก100 เม็ด
อันนี้มันยังสะใจแบบระดับ 10% อยู่
20 บาท
โอเคบ๊ายบาย
ลุงโกยนี่จำได้ลุงโกยใช่ไหมลุงโกย
คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับก็ฝากท่านผู้ชม
เติ้ลเอาแม่วางกับข้าว
สับตะไคร้ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะครับ
เอาฝ้ายเนี่ยไปสาดในบ่อปลา
แล้วคลิปหน้าเรามาทำอะไรก็มาดูนะครับ
ไม่ใช่สาดแต่ข้าวนะไม่ใช่สาดกระมังไปด้วย
ขอบคุณครับ
อ้าว